อ้าวสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะมาเจอแม่ออฟอยู่ที่ร้านแม่หวังมาทำอะไร
นี่แล้วเขามาหาเสื้อ
มาหาเสื้อ
ใช่
มาเสื้ออีกแล้ว
แม่น่ะซื้อตลอด24เพราะว่าเอามาแล้วยัดใส่ลังแล้วยุ่งแล้วเขาจะไปรำวันนี้ก็ต้องซื้อใหม่
เหมือนกัน เพราะว่ามันยับย่นแล้วก็มันไม่ได้
บังเอิญไปจกกระเป๋าแล้วเห็นเงินรำก็เลยเอามาซื้อใหม่
นั่นเนาะได้เลย
คือไปดูเสื้อตัวเดิมปรากฏว่าอ้าวมันพับเก็บอยู่ในลัง
ยังไม่ได้เอา ว่าจะซักก็กลัวจะไม่แห้งนี่แหละดูสิบรรยากาศน่ะ
เออ
อ๋อจะซักก็ไม่กลัวแห้งไม่ทันเพราะมัน
ก็เลย
FC
ฝนตกอีก
ก็บอกว่าไม่ต้องซักแม่รีดเอาเลยเขาบอก
อืม
ก็เลยซักสก่อนเนาะก็ซื้อเอาใหม่ซะยังให้มีหลายตัว
แม่จะได้เปลี่ยน
ก็สรุปแล้วซื้อใหม่เลย
ซื้อใหม่แล้วก็ผ้าถุงก็ซื้อใหม่ให้มันเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
วันนี้คือเหมือนกันเป๊ะ
อ้าว ผ้าถุงก็ซื้อใหม่อีก
จะให้มันเหมือนกัน
โอ้เป็นลายสิริวรรณวรีใช่ไหมทุกคนเขาเรียกลายตัวเอสลายขอเนาะนะ
ถ้าใครไปรำวันนี้ต้องให้ซื้ออันนี้เลย ต่อไปก็เพื่อนๆทุกคนก็จะได้ซื้อเหมือนกันหมด
อืมคือวันนี้มีรำว่างั้น
จ้าไปรำมีน้องน้ำมนต์ด้วยน้องพลอยด้วยที่จำปาดง
ที่ไหนนะ ไปรำที่จำปาดง
ไปที่กกอก6แล้วก็ไปเอาที่นู่นอีก3
นางรำจากกกอก6แล้วก็มีที่นู่นอีก3 นะครับ
จ้าก็จะไปเอาแม่ลงแม่ละมั้ง
ครับ รวมน้ำมนต์ ด้วยนะ9นางรำใช่ไหมฮะ
จ้า
อ๋อแล้วทราบหรือยังครับว่า รำให้ใครอะไรยังไงเนื่องในโอกาสอะไรครับ
ก็ไม่รู้เห็นบอกว่าบินตรงมาที่ไหนนี่แหละ
อ๋อ
ตรงจากต่างประเทศเนาะแสดงว่า
น่าจะใช่แล้วแขนมันจะยาวด้วยนะ
คือเจ้าภาพเพื่อนจะไปด้วยบ่
ว่าคนอยู่ทางนั้นแหละ
เจ้าภาพจะไปด้วยอย่างนี้บ่
เจ้าภาพก็มาที่นั่นมั้ง
มาที่จำปาดง
มาที่จำปาดงด้วย
ใช่แล้วก็เลยไปรัดเลย
แมน
ตอนนี้แม่หวังกำลังทำอะไรครับผม สอย
เย็บตะขอให้เพราะว่ามันมีตะขอ
อ๋อสอยเย็บตะขอ เย็บตะขออันนี้มันเป็นผ้าอะไรผ้า
คือเราเย็บไว้แล้วเราเย็บสำเร็จรูปแต่ตะขอยังไม่ใส่เพราะว่า มันต้องมีวัดว่าใครซื้อแล้วเอวเท่าไหร่
เอวเท่าไหร่
จ้า
มันคือผ้าถุงใช่ไหมเขาเรียกผ้าถุงบ่
ผ้าถุงจ้าผ้าถุง
เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปก็คือเป็นตะของับเสร็จเลยจบ
ใช่เพราะว่าเย็บเกล็ดเรียบร้อยแล้ว พับไปอีกอยู่บ่จักน้อยหรือบ่พับ
ไม่ต้องพับหรอกค่ะแม่หนู
เนาะเอาเลื่อนเลยเนาะ
เดี๋ยวหนูพันเข้า
แมน
มันจะได้สวย
มันจะได้ไม่ปิ้นปิ้นก็ไม่เป็นไร โอ้เดี๋ยวก็จะไป
คือนางรำใส่เหมือนกันบ่ แต่งตัวเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อ
ก็อยากให้เหมือนก็เลยมานี่แหละ
จะได้สวยงามเนาะนะทุกคนโอ้น่าจะเป็น
เหมือนของแถวเขาเห็นไหมครับคามก็คามหมดอะไรก็อะไรหมดเออ
ครามสีเดียวกันใช่ สบายก็สีเดียวกัน
ใช
นะครั่บสิ้นกับเขาเรียกอะไรเสื้อก็ใส่สีเดียวกันมันก็จะดูสวยงามนะทุกคนนะครับ
มันเข้าลำวัน เข้าพรรษาน่ะเข้างานแห่
เอ๊ะแม่ออฟซื้อชุดใหม่เนี่ย
เทียน
ค่ารำ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
เนาะเพราะว่ามัน
สำหรับ
ไม่ได้ซีเรียส
เป็น
ขอให้ได้ชุดเก็บไว้ รำในโอกาสต่อไปได้อีก
ก็ถามยายหวังซื้อ3 ตัว 4 ตัวแล้วอันนี้กัน่นี่3 ตัว
แม น ได้คือกัน
4 ตัวแล้วนะไม่ได้สนเลย
ซื้อไว้ตลอดคือกัน เราไม่ได้รำเราก็ใส่งานอื่นได้ตลอดอยู่แล้วไง
อืม
อ้าวมันมีแค่เบอร์นี้
เพราะว่าเป็นผ้าไทยเนี่ยเข้าได้ทุกงานอยู่แล้ว ไม่ได้อันนี้หรอก
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลำเนาะ
ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับรำจ้ะ
อืม อ๋อมันก็ใส่ได้หลายโอกาสอยู่แล้ว
ใส่ได้อยู่แล้ว งานแต่งงานบวชงานอะไรแต่งได้หมด
ไปทำบุญงานบวชงานแต่ง งานมงคลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ได้หมดนะครับ
ใช่ใส่ได้ตลอดก็เลย
แล้วก็มันก็ใหญ่อยู่เนาะแต่ว่ามันมีเบอร์ M ไหมคะแม่
ไม่มีหรอกเอาเบอร์นี้แหละยายมันยืดหยุ่นอยู่เห็นบอกใส่ไปใส่มามันยืดเห็นบอกของพวกเจ้านั่น
กูดเข้าเนาะ
อันนี้เบอร์อะไรอ่ะ
เขานุ่งมันก็ยืด
เบอร์ S
เบอร์ S
อ๋อ
แต่ก็ยังใส่ได้นะนี่
เบอร์ S ก็ใส่ได้ใส่ได้มันก็ใส่ไม่ได้
อ๋อไม่ออฟก็
<laughs>
หุ่นดีไม่ออฟหุ่นดีนะใส่เบอร์
มันดีนะใส่ให้พอดีเลยเหมือนเขาใส่จิตรลดาเลยนะเห็นบอก
S ก็ได้สบาย อืมใช่ใช่
เขาจะใส่พอดีเป๊ะ
จิตรลดานี่ต้องใส่พอดีเป๊ะเลยนะชุดไทยจิตรลดานะทุกคน
ใช่เป๊ะเวอร์เลยแหละเห็นไหมของพวก พิธีกรงานต่างๆ แล้วก็พวก
ใช่ใช่ใช่เวลามีงานราชพิธีต่างๆเนาะเขาจะใส่พอดีเป๊ะเลย
ผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์เห็นอยู่บอก ใช่เขาจะเป๊ะ เขาไม่ใส่
ชุดจิตรลดา
โอ้ยตอนที่เราไปนู่นน่ะเราก็ยังหาซื้อหวันเลยนะตอนนั้นน่ะ
อืม
ต้องเป๊ะเสื้อพวกนี้ต้องเป๊ะ
มาแล้วบอกแม่น้องพลอย ก็อยากให้มันเหมือนกันนี่แหละก็
เนาะ
อืม
ป้าหวังจะได้ขายหมดแล้ววันนี้นะ
มันจะได้สวย สาธุขายหมดในเถอะ
<laughs> จะได้ขยายสาขาไปอีก
<laughs>
ใช่ไหมสีฟ้าใช่ไหม
ป้าของเบนน่ะ
มาเอาซะแล้วให้มันเหมือนกันแล้วย่ามีแล้วใช่ไหม
แน่
ย่าก็บอกว่ามีแล้วของแอน
เออนั่นแหละ
แต่งชุดยังไงนะนางรำวันนี้
ก็ชุดเหลืองคือเก่าแต่ให้ผ้าถุงเหมือนกัน
อ๋อคือเสื้อเหลืองเหมือนเดิม
เดี๋ยวรอบหน้าหรือเราเปลี่ยนแบบเต็มชุด คือเราจะเปลี่ยนเสื้อเป็นสีขาว
ครับ
แต่วันนี้คือมันไม่ทัน
อ่าก็เอาเสื้อที่มีอยู่แล้วก่อน
จ้ะเสื้อเหลืองที่มีอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนแค่ผ้าถุงให้เหมือนกันเป๊ะ
เสื้อเหลืองที่มีอยู่แล้ว เปลี่ยนแค่ผ้าถุงให้เหมือนกันเป๊ะนะเป็นผ้าถุงเขาเรียกผ้าถุงสีอะไรอ่ะ
โอเค จ้ะ สีกลม
สีกรม
จ้ะสีกลมลายขอ
ลายขอนะครับที่เป็นลายตัวเอสโอเคเนาะนะครับ
โอเค ค่ะ เบนก็ไปให้มันหวังวัดให้เราลูกมัดแอบเราก็ยิบ
เอาน้องเบนด้วยบ่
จ้ะ
อ๋อ
เอวเท่าไหร่ก็เอาวัดเอวดูด้วยอ่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมของค่อยเสร็จแล้วจ้าของเจ้า
สำหรับท่านที่สนใจสินค้าร้านแม่หวังนะครับไม่ว่าจะเป็น
เฮ้ยที่ไหน พื้น พื้นละ
เสื้อผ้าฝ้ายนะ
ให้เบน
เป็นทำไมลูกนี่
ผ้าห่มทอมือ
ไปวัด
จะมาวัดเอว
ผ้าขาวม้าผ้าพันคอกระเป๋าผ้าฝ้ายตะกร้า
วัดยังไงป้าหวังเอวน่ะ
ก็เอวโลดธรรมดานี่แหละจะเอา
พลาสติกนะก็ สามารถติดต่อนะสั่งซื้อนะผ่าน
ข้างโน้นหรือข้างไหน
เอาข้างเลขหนึ่ง
เบอร์โทรแล้วก็ ID Line ร้านแม่หวังได้เลยเบอร์นี้เลยนะเบอร์หน้านะฮะ
ขึ้นไปเลขหนึ่งนั่นน่ะ นี่แมน พี่เลขหนึ่งไปเนี่ยจะเอาเลขปลายมัน
064-949-7926 นะฮะ เบอร์นี้จะขึ้น ID Line ทันทีนะครับผมนะครับ
ก็มันแล้วมันไม่สร้างนี่ล่ะ
เอาแปะใส่เอวว่าเท่าไหร่
ก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบเนาะนะสวยๆงามๆนะ
30 29 28 ก็ว่าไป
อย่างตอนนี้ชุดที่ขายดีมากๆเลยคือเป็นชุดผ้าขาวม้านั่นเอง
เรียกไว้หลวมนั้นหนึ่งเนาะ
รวมแล้วหนึ่งโลดก็ได้
นะครับ 400 บาท
30ค่ะป้า
ส่งฟรีนะครับ
เอา 30 ไปก็ได้
จ้า 30
นะเฉพาะผ้าขาวม้า2ผืนนี้ก็300แล้วนะฮะ ไหนจะค่าตัดนะไหนจะค่าส่งนะ
เนี่ยนะเจ้าวัด
เห็นอยู่บ่
กำไรเหลือไม่กี่บาทนะ
ได้อยู่ได้จอมันจะโดน
แต่ว่า อยากสนับสนุนชาวบ้าน
มันหล่นเมื่อแหละมันเน่าแต่เสียดาย
นะที่เขาทำผ้าขาวม้านะให้มีรายได้นั่นเองนะไม่หวังก็เลย
เอาเมื่อไปติดไปโต๊ะ
ขายถูกๆนะฮะ
อันไผสิไปนะเจ้านะ
อันเรื่องครับ
สวยสวยสวยเนาะทุกคนนะครับ
แม่คนน้อยจะป้อนลี่ไป
ได้ยังไง
มีแต่สีงามๆนะฮะ
เอาตอนแรกนั่นไป
อันนั้นเนี่ยเอาติ๊กติ๊กไว้เนี่ยแม่พี่ติ๊กไว้ให้มันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้ใส่ตะขอให้เนี่ย
เอาไปติ๊กเอาไปติ๊กเอาไปติ๊ก
ตอนนี้ก็กำลังลองชุดโอ้พอใส่เหมือนกันแล้วมันจะสวยไปเลยนะทุกคน
มันจะสวยใส่เหมือนกัน
นี่นะฮะ งดงามนะครับ
ติ๊กไว้เออติ๊กแบบนั้นแหละเออติ๊กติ๊กเลย
อ๋อขีดเอาไว้จะได้ใส่ตะขอตำแหน่งถูก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ติ๊กติ๊กตัวเดียวมันจะรู้เรื่องเลยเพราะว่า มันจะเข้าเอวได้เลย
มันมีต้องพับเฮาเว้นพับเฮานั่น
บ่พับเข้าก็ได้ดอกให้มันเรียนเอาก็ได้
เอออย่าเห็นงามหลายลูกอย่าเห็นงามหลาย
ฮะ
มันเรียนเอา
<laughs>
งามหลายบ่ได้เดี๋ยวผู้บ่าวสิมัก
มันจะใหญ่กว่าเก่าได้เบิ่งให้มันใหญ่ไว้เด้อนะ
คันเขามักใครได้คันอย่ามักเขาน่ะ
เฮ้ยสร้างว่าเดี๋ยวเนาะ
โอ้ก็ตาก็พูดถูกเนาะเออ
คันเขามักใครอยู่คันอย่ามักเขาน่ะคันมักเขาน่ะเฮาเดือดร้อน เขาเดือดร้อนใครก็เฮาเดือดร้อนเพราะว่ามันชอบหา
เฮามันเป็นผู้ชนะเด้อคันเฮาบ่มักเฮาถ้าเฮามักก็เป็นผู้แพ้ทันทีเด้อ
แม่พีเสร็จแล้วนะหมุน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 
อันนี้ไม่หวังขายผืนเท่าไหร่ครับปกติเนี่ย
โอ้ยปกติเนี่ยขาย200กว่าแต่ เอาให้พวกเรากันเอง150
ป้า อันนี้พวก FC ที่ดูคลิปก็อย่าบอกใครนะฮะ
เสือ อย่าบอกใครนะคะ
อย่าบอกใครนะฮะราคานี้จะให้แค่นางรำนะ
ทั่วโลก
FC ทั่วโลกนะฮะ
ไม่เฉพาะนางรำ
เฉพาะบ้านเรา
เฉพาะนางรำเนาะนะฮะเพราะว่านางรำก็
บ้านเรา เราอยู่น้ำกัน
ไม่ได้มีรายได้เยอะนะครับ
อันนั้นแม่หวังก็พร้อมส่งด้วยไง
ถ้าพร้อมส่งก็
แต่ถ้าปกติคือเท่าไหร่นะแม่หวัง
ใช
250 รว่มส่ง
ใช่
ก็ถือว่าถูกอีกเหมือนกันนะฮะ
พอซื้อเพราะ
ถูกแล้ว
เพราะว่าส่ง
ถูกมาก
ว่าตัดแล้ว
คือถ้าท่านไปซื้อตามงานนะครับไม่ต่ำกว่า300 400เนาะนะฮะ
เพราะว่าเราตัดแล้ว สามจ้ะออกงานนะ 3กับ35จ้ะ
ถ้าออกงานนะงานแสดงสินค้าโอท็อปงานของดีอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่
แม่เดี๋ยวค่อยลุกไป
ใช่
นะ 300 350 บางที่ 400ด้วยซ้ำเนาะนะครับ
บอก เดี๋ยวเอาตังค์มาให้
ใช่
เพราะว่าไม่ได้พกมา
เพราะว่าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเด้อมีค่าที่อะไรแบบนั้นล่ะ
ครับ มีค่าที่นะมี
ค่าเดินทาง
ค่าเดินทางค่าน้ำมันอะไรของเขาเนาะนะครับมันก็เลยต้องบวกนะต้องบวกกำไรบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเนาะนะครับ
ใช่มัน เยอะเลยอันนี้เราไม่ได้ไปไหนเราก็ ขายให้กันไป
นะแต่นี่ก็ถูกมากนะครับ
ถูกจนไม่รู้จะ
ถูกนะ
อันนี้ก็น่า
ถูก
ถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงน่าจะเหลือแต่ทุนแล้วนะครับ
รักมากเลยนะนี่ หนูได้ซอยนี่เสือ
แมน
แม่ลีลูกสาวซื้อ
โอ้
ที่จริงนะมันเป็นชุดแต่เขาเอาแต่เสื้อไปมันก็เหลือแต่สิ้นกระเด
โอ้น่ารักเลย
กระโดดกระโดด
อยู่
แม่หวังมันใช่เหรอกับสีแอดมินเนี่ย
<laughs>
แต่ที่เขาพระเอกมาตัดน่ะ
ใช่ใช่สีเดียวกันนั่น
ใช่สี
แค่ตัวนี้มันเข้ม
แหละ
เดียวกัน
กว่าหรือเปล่า
แค่มันผ้ามันคนละอย่างมันก็จะเป็น
อันนี้มันซีดแล้ว
อ๋อผ้ามันคนละอย่างก็เลยทำให้สีดูเข้ม
เออผ้าคนละอย่างสีเดียวกันกลมนี่แหละ
อืม
อ๋อ
กลมขาวนี่แหละแต่กลมแบบนั้นกลมคลามกลมอะไรแต่สีเดียวกันนั่นแหละ
อืม
อันนี้อยากให้ขยับออก
อันนี้ของใคร แอดมินแนน
ของย่าอาชีของ
นี่เพราะว่ามันเข้ามาลึกแล้วทีนี้เราใส่แล้วมัน ไม่ได้ ขยับอันนี้ออกนะ
ขยับตะขอ
ตะขอเหรอ
มันเข้ามาลึกหรือมันไม่เข้าลึกอันนี้มันไม่ได้เข้าลึกเด้อของเจ้านะ
นี่ ขยับตัวนี้ ไม่ตัวนี้
ลึกไว้บริจาคตัดพาเบาง่ายๆ
มันก็ไม่มาละคางกระบิงเนาะมันพันง่าย
ป้าแอนมันจ้อยกว่าป้าเอกก็จ้อย
อันของอีแอน
แมนมัน
กว่า
อันนี้ของยายพงอันนี้ของข่อย
จอย
ตัวน้ำมันจะพุ่ง
เพราะว่าน้อยผู้คนแต่อันแม่สิใส่มันก็สิ
เออแมนอยู่
เกยน้อยเบาง่ายๆโลดเกยนิดเดียว
อันนี้นะมันมาน้อยนี่มันเปลี่ยนนะเนาะ
อื
เออมันต้องได้เอาออกมาอีก
ม
เข้าใจมันเอามาน้อยก็ แบบบ่อยากให้เหลือหลายหนนะความหมายนะแต่บ่ได้ตัดผ้าดอกผ้านะบ่เคยตัดทิม
แค่ละยิบมันนั่นคือ
มีแต่เอาพับเข้าไว้
เออนั่นล่ะภาพเขาไว้หลายโพ